คนไทยทราบไหมคะว่าไหมไทยนั้นมีคุณประโยชน์มากมายทีเดียวนอกจากที่เราจะคุ้นเคยกับคำว่าไทยซิวสำหรับมา ถักทอเป็นผ้าผืนงามอย่างนี้แล้วนะคะ ผ้าไหมไทยเนี่ย ผ้ามัดหมี่สวยงามแล้วนะคะผ้าไหมไทยนะคะผ้าไหมไทยยังมีคุณประโยชน์อีกหลากหลาย ตั้งแต่รังไหมสายใยเปลือกนอกหรือสารที่เคลือบสามารถมาผลิตภัณฑ์เป็นเวชสำอาง ที่นำรายได้ให้กับประเทศไทยทีเดียวค่ะเดี๋ยวจะพาไปพบกับ ตัวแทนหรือสมาชิกท่านหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริท่านคลุกคลีอยู่เกี่ยวกับงานด้านผลิตภัณฑ์หม่อนไหมมานานทีเดียวค่ะและนำมาสู่การทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางซึ่งวันนี้เป็นที่ยอมรับและส่งออกยังต่างประเทศอีกด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ข้าพเจ้าหวังว่าการประชุมวิชาการหม่อนไหมโลกจะทำให้ประเทศผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันและร่วมกันพัฒนาผ้าไหม ให้เป็นสิ่งทอแห่งวัฒนธรรมที่มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป รวมทั้งดำรงอยู่ในความนิยมของประชาชนสืบไป
วันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชาวเชียงใหม่ไม่เพียงได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอย่างใกล้ชิดเท่านั้น หากการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้นได้เป็นเหตุการณ์แห่งประวัติศาสตร์แก่วงการหม่อนไหมไทย ด้วยพระราชดำรัสในวันนั้นได้จุดประกายให้นักวิจัยนักวิชาการและผู้เกี่ยวข้องด้านหม่อนไหมทั้งภาครัฐและเอกชนไทยได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้กับนักวิชาการนักวิจัยนานาชาติเผยแพร่เอกลักษณ์และศิลปะวัฒนธรรมด้านไหมไทยให้เป็นที่ประจักษ์ ที่สำคัญ ได้นำไปสู่การสานต่อพระราชดำริในการศึกษาการใช้ประโยชน์จากส่วนต่างๆของเส้นใยไหมหนอนไหมดักแด้ไหมเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของหม่อนและไหมให้สูงขึ้น และปัจจุบันกรมหม่อนไหมก็ได้ประสบความสำเร็จในการต่อยอดผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจากโปรตีนไหมสมดังพระราชปณิธานสานต่อพระราชดำริหม่อนไหมสายใยแผ่นดินค้ำจุนเศรษฐกิจท้องถิ่นไทยอย่างสวยงาม ควงกันหน่อย
ได้เลย
แล้วเรากินแบบอย่างนี้ได้ไหม
วันนี้อู้ยังอยู่ที่งานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทย และหลังจากที่เราได้ชื่นชมผ้าไหมไทยทอลายอันงดงามบ่งบอกถึงภูมิปัญญาไทยของแต่ละภูมิภาคแล้ว ครั้งนี้อู้จะพามาชมอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของกลุ่มผู้ประกอบการไหมไทยได้ร่วมกันสานต่อพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการนำโปรตีนจากเส้นไหมมาผลิตเป็นเวชสำอางเพิ่มทางเลือกใหม่ให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการด้านหม่อนไหมอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ นี่คือเวชสำอางที่ทำจากผลิตภัณฑ์ไหมมันมีความเป็นมายังไงคะ
จริงๆแล้วของที่มันเหลือใช้เนี่ยพระองค์ท่านทรง มีสายพระเนตรยาวไกลมากท่านเก่งท่านเป็นคนที่ แบบสุดยอดเลยนะคะเรานี่ปลื้มปิติท่านมากเลยเราเห็นท่านท่านรับสั่งมาว่าไหมน่าจะทำอะไรได้มากกว่าที่ที่เป็นผ้านะคะก็เลยเราก็เลยได้คิดค้นนะคะ
ค่ะ
กับกรมหม่อนไหมว่าเอ๊ะไหมน่ะเขามีสารสำคัญอยู่นะ
ค่ะ
เอ่อเพราะว่าเราพอสาวเสร็จจะมีกลิ่น กลิ่นเหมือนกับกลิ่นเน่ากลิ่นบูดอะไรเงี้ยแสดงว่าในนั้นต้องมีโปรตีนแน่นอน
เออใช่มันจะกลิ่นเค็มๆเค็ม
ใช่ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยเอามาเข้าแลบลองดูโอ้ปรากฏว่ามันมี amino acid สิบแปดชนิดนะคะมากกว่าไหมประเทศอื่นๆหรือพันธุ์อื่นๆอีกค่ะเพราะฉะนั้น
ๆไหมไทยแสดงว่าคุณสมบัติพิเศษคือไหมไทย
ใช่ค่ะมีใช่ค่ะคุณสมบัติพิเศษของเขาก็คือหนึ่งแก้อักเสบสองสกัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพฟื้นฟูเซลล์กระตุ้นคอลลาเจนที่มีในร่างกายของเราให้ทำงานมากขึ้นนะคะแล้วก็อีลาสตินก็จะได้มีความยืดหยุ่นผิวหน้าก็จะไม่ริ้วมีริ้วรอย
เรามารู้จักเครื่องสำอางจากผงไหมกันค่ะ ไหมนอกจากจะครองความเป็นเลิศในเรื่องของเส้นใยแล้วยังเป็นวัสดุที่มีคุณค่าเมื่อนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาพัฒนาเนื่องจากเส้นใยไหมส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโปรตีนที่มีความใกล้เคียงกับโปรตีนที่พบในร่างกายมนุษย์ ในต่างประเทศได้มีการนำโปรตีนไหมมาใช้อย่างกว้างขวางเช่นจีนญี่ปุ่นเกาหลีในขณะที่ประเทศไทยเราก็มีไหมไทยที่มีคุณภาพและมีคุณสมบัติที่เด่นมากโดยเฉพาะที่มีสีเหลืองกรมหม่อนไหมจึงได้ศึกษาวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมจากโปรตีนไหมที่สกัดได้จากรังไหมประกอบไปด้วยโปรตีนเซริซินมีถึง สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสารที่ช่วยป้องกันผิวแห้งลดการเจริญเติบโตของไวรัสอีกทั้งมีกรดอะมิโน สิบหกถึงสิบแปด ชนิดยืดอายุเซลล์รวมไปถึงสารโปรตีนไฟโบรอินที่มีถึง เจ็ดสิบถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงถือได้ว่าทั้งสองโปรตีนนี้มีคุณสมบัติชั้นเลิศในการเป็นมอยเจอไรเซอร์
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะเป็นโรคผิวอ่าสิวอักเสบได้ด้วย
สามารถสร้างความยืดหยุ่นให้แก่ผิว
เพราะว่า
กระตุ้นการสร้างคอลลาเจล
มีค่ะมีค่ะแน่นอนเลยเพราะว่าเป็นสิวอักเสบ
ดังนั้นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจากโปรตีนไหม
พอสิวอักเสบนี่ก็คือ
จึงกำลังเป็นที่สนใจต่อวงการเครื่องสำอางทั้งในและต่างประเทศ
เรามีของข้างกายเนี่ยจับขึ้นมาเป็นมูลค่าโดยที่มีองค์สมเด็จพระนางเจ้าทรงเป็นศูนย์กลางและพระราชทานแนวทางเนี้ย จะให้แนวความคิดยังไงบ้างคะ
ในเรื่องของเครื่องสำอางเราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำไว้เฉยๆนะคะเราจดสิทธิบัตรทั่วโลกด้วยค่ะเราก็เลยใช้วิธีการเอามาผสมในส่วนผสมของเครื่องสำอางทำให้เครื่องสำอางเราดีเท่าเท่าหรือมากกว่าของชาวต่างประเทศสบู่เนี่ยมีคุณสมบัติในการขจัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพพูดง่ายๆขี้ไคลเรานะคะเพราะเราต้องเจอสิ่งสกปรกอยู่แล้วทุกวันใช่ไหมคะส่วนในอันนี้ก็มันเป็นวัยที่เราเราค่ะก็คือตั้งแต่ห้าค่ะตั้งแต่สี่สิบขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ อะไรอัพขึ้นหน่อย เอ่อวัยชรากำลังมาเยือนก็รุ่นนี้นะคะ
ค่ะคือบางคนเนี่ยเขาก็หยิ่งนะคะผิวเขาดีเขาก็หยิ่งมากเขาบอกโอ้ยเขาไม่เคยใช้อะไรมาก่อนพอณวันหนึ่งเขาก็จะผิวเสียเพราะฉะนั้นรักษาความสวยความที่เป็นคนผิวดีไว้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
วันนี้พระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ได้พระราชทานเป็นแนวทางในการใช้ประโยชน์จากส่วนต่างๆของหม่อนไหมได้ประสบความสำเร็จสร้างคุณประโยชน์แก่วงการหม่อนไหมไทยและช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ในเวลาเดียวกันก็ได้เป็นศูนย์กลางให้นักศึกษาโครงการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศได้เข้ามาศึกษาหาความรู้นวัตกรรมไหมไทยให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ
Hello everyone, I'm Helen and I come from China to Phra Nakhon Rajabhat University. Uh, this is the first day I came here to uh, visit the exhibition and uh, with my friends about the, about the product, and uh, uh, the production is made of uh, Thai silk, and uh, we are very like it and uh, enjoy it, and uh, we are happy to buy some production, take it to China. สินค้านี้ดีมากมากมากค่ะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณงานศิลปะพื้นบ้านที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงทุ่มเทพระวรกายและพระราชฤทัยส่งเสริมวันนี้ได้เป็นประหนึ่งเครื่องมือที่เกื้อกูลให้ชีวิตราษฎรของพระองค์ดีขึ้นอีกทั้งยังเป็นสายใยที่สอดประสานให้เป็นความงามของศิลปะประจำท้องถิ่นและร้อยรัดความเป็นไทยไว้ด้วยกัน และถึงแม้งานนิทรรศการตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยจะได้เสร็จสิ้นไปแล้วหากคนไทยทั้งประเทศจะต้องให้ความสำคัญและร่วมการสานต่องานพระราชกรณียกิจอันเหนื่อยยากด้านหม่อนไหมของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้มีความมั่นคงแข็งแรงจากรุ่นสู่รุ่นสืบต่อไป
ยังไงต้องขอขอบคุณอาจารย์นะคะที่พยายามที่จะสื่อให้กับคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่สามารถสื่อสารได้ ซึ่งเขาก็มีความภาคภูมิใจกับพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่พระองค์ทรงรักคนไทยทุกกลุ่มทุกหมู่เหล่าทุกเชื้อชาติให้มีความเป็นไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนี่แหละค่ะคือพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกับคนไทยภาคภูมิใจร่วมกันนะคะร่วมกันใช้ผลิตภัณฑ์ไหมไทยค่ะสุดยอดค่ะคนไทย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ